ทดลองจริงเบต้าเฮิร์บลดน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือเปล่า วันนี้เรามาทดสอบกันครับว่าผลิตภัณฑ์เบต้าเฮิร์บเนี่ยจะสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้จริงไหม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ก่อนที่ผมจะทานอาหารเนี่ยค่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่นะครับ เราจะมีอันนี้นะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:22 น.มา ก่อนทานอาหารก็จะประมาณสัก98 แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลหลังจากทานอาหารสัก1ชั่วโมงเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่กันบ้าง ตอนนี้ก็เวลา 8 โมงดูนะครับวันเดียวกัน หลังจากที่ทานอาหารเช้ามาครบ 1 ชั่วโมงก็มาตรวจกันใหม่นะครับ เหมือนเดิมเลยนี่แอลกอฮอล์เช็ดนะครับ โอ้ย เล่นจริงเจ็บจริงนะฮะ ประมาณสัก 112 เห็นไหมครับ อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอาการน้ำตาลสไปค์นั่นเองนะครับ น้ำตาลสูงขึ้นหลังจากทานอาหารนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าเบต้าเฮิร์บเนี่ยจะสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือเปล่า ผมจะทานเบต้าเฮิร์บตัวนี้เนี่ยก่อนทานอาหารเช้าเลยนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็เดี๋ยวอีก 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าผลิตภัณฑ์เบต้าเฮิร์บจะสามารถช่วยลดน้ำตาลได้จริงหรือเปล่า ครับวันนี้หลังจากที่เราทานอาหารครบ 1 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเจาะเลือดเสียบเข้าไป เตรียมตัวปึ๊บ นี่ เหลือเพียง 104 ว้าว จากที่วันก่อนนะครับ เกือบ 120 ตอนนี้ทานเบต้าเฮิร์บนะครับ 1 เม็ดสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงๆนะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นเบาหวานนะครับก็สามารถทานเบต้าเฮิร์บเพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควบคู่ไปกับการทานยาได้นะครับหรือสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานแต่เริ่มมีค่าน้ำตาลเกิน หรือบางคนชอบทานของหวาน หรือเป็นทานน้ำตาลบ่อยๆเนี่ยก็สามารถทานเบต้าเฮิร์บเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ก็คือป้องกันไว้ก่อนที่จะเป็นนั่นเอง เพราะว่าต้นทุนของการป้องกันนั้นดีกว่าการรักษาเสมอนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะฮะไม่ต้องเชื่องานวิจัยใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องเชื่อไอวิดีโอที่ผมกำลังถ่ายให้คุณดูอยู่ เชื่อตัวคุณเองครับคุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง โดยการที่คุณเนี่ยไปซื้อนี่เครื่องเจาะน้ำตาลแบบนี้นะครับมาวัดค่าเลือดก่อนทานหลังทานพิสูจน์ได้เลยครับ